วันนี้นะครับเรามาเที่ยวที่ดินลานนะครับ เรามาพบสิ่งนี้ครับ นี่ครับ กระดุมทองเลื้อยครับ นี่ครับ เมื่อก่อนบริเวณนี้จะมีไอ้พวกหญ้าขี้เตยอะไรเยอะแยะเลย
ไปที่กันเลย
แต่ตอนนี้ครับโอ้โหเต็มไปด้วยต้นกระดุมทองครับ กระดุมทองเลื้อยนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นไม้คลุมดินที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่มีใครปลูกครับขึ้นเองครับ นี่ครับ ก็สวยครับดอกสีเหลือง แล้วก็นี่ครับอยากให้ดูตรงนี้ครับ นี่ กระดุมทองเลื้อย มันก็จะ ลามเข้าไปในป่าครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ลามเข้าไปในป่าแล้วครับ มันก็อาจจะมีความสูงอยู่บ้าง เพราะว่ามันจะต้องแข่งกับ ต้นไม้ที่มันสูงกว่าครับ อย่างเช่นพวกต้นสาบเสือครับ นี่ครับ วิธีการทำงานของมันนะครับ มันก็จะแตกกิ่งก้านนะครับ เลื้อยไปตามดิน ถ้ามันเจอต้นไม้ที่สูงกว่า มันก็จะพยายามเลื้อยขึ้นให้สูงกว่า แล้วก็จะพยายามกด ต้นไม้ที่สูงกว่ามันนะครับ ให้ลงมาที่ดินนะครับ อันนี้ต้นสาบเสือกำลังโดน ไอ้ต้นกระดุมทองเลื้อยครับจัดการครับนั่นครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มันก็จะทำให้สวนบริเวณนี้นะครับ มันจะมีความ ไม่รกครับ ดูครับ นี่ครับมันเป็นสวนมะพร้าวของใครก็ไม่รู้ครับ ผมลองมาถ่ายดู แล้วก็นี่ก็ถือว่าขึ้นสวยอยู่ในระดับหนึ่งนี่มันกำลังลุกเข้าไปในป่าเลยครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับว่าถ้าเราไม่ปลูกต้นกระดุมทองเลื้อยนะ มันก็จะมีต้นพวกสาบเสือต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลยครับ ที่ว่ามันจะขึ้นแล้วก็มันจะรก มันจะเป็นป่ารกครับ เมื่อก่อนเป็นป่ารกครับบริเวณนี้ ต้นวัชพืชสูงเทียมหัวได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าต้นกระดุมทองเลื้อยลุกเข้าไปครับ มีดอกสีเหลืองสวยงาม ทำให้ความรกบริเวณนี้ก็หายไปเยอะเลยครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่มันกำลังลุกเข้าไป นี่ขณะบนถนนนะครับมันก็จะขึ้นมานี่ครับ นี่ครับกระดุมทองเลื้อยครับ มันก็พยายาม ขนาดเจอถนนมันก็จะพยายามเลื้อยครับเห็นไหมครับ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่ขึ้นพันกับต้นไม้ครับแต่ว่ามันจะพยายามเลื้อยแล้วก็กดต้นไม้ให้ลงมา โดยเฉพาะต้นวัชพืช ต่างๆ ไอตัวร้ายเลยครับต้นสาบเสือครับนี่ไอตัวนั้นเลย แต่ว่าเห็นไหมมันจะไม่พันต้นไม้ครับ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่มันก็จะไม่พัน แต่ว่ามันอาจจะชูยอดบ้าง เพราะว่ามันก็ต้องอาศัยความแข็งแรงของมันที่จะจัดการศัตรูที่ ที่สูงกว่าครับ นี่ครับมันก็น่าสนใจนะครับ ถ้าใครอยากจะเอาต้นไม้คลุมดินก็ขอแนะนำกับต้นกระดุมทองเลื้อยครับ ใช้ได้นะผมว่านะ มันก็แข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ผมว่าถ้าปลูกในสวนนี่น่าจะดีกว่าไอ้พวกถั่วบราซิลอะไรอีก เพราะว่าถั่วบราซิลต้องการการดูแลรักษา พอสมควรเลย แต่นี่ไม่ครับ มันสามารถโจมตีต้นไม้ที่โตกว่ามันครับนี่คือตัวอย่าง เห็นไหมครับ กระดุมทองมันเลื้อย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  เลื้อยแล้วก็มานี่กดต้นสาบเสือไว้อยู่เลยครับ นี่ตอนนี้สาบเสือกอนี้กำลังจะตายครับเนี่ย เห็นไหมครับน่าสนใจดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ